สวัสดีครับผม ผมอยู่ที่ร้าน All Time Car Wash ครับร้านล้างรถอัตโนมัติที่ทันสมัยสุดของประเทศไทยนี่คืออุโมงค์น้ำวิธีการเข้าไปนะครับ เข้าไปในอุโมงค์น้ำ นะครับเป็นออโต้ความสูงสองเมตรสี่สิบนะครับทางเข้าของเรา ผ่านไปเป็นอุโมงค์น้ำครับ แล้วก็เข้าไปข้างในครับในการทำงานของแปลงต่างๆพวกนี้ครับเข้ามาในอุโมงค์สอง จุดที่สองนี่ครับนี่ครับ ในการทำงานของเขา ใช้ดูนะครับนี่คือรางเลื่อน จะพารถเข้าไปด้านใน และตอนนี้ก็คือ ลมโบที่เป่าในการเคลือบแว็กนะครับในตัวแล้วเป่าให้แห้งนะครับ มีทีมงานที่คอย นะครับพอดูไฟเขียวก็คือออกได้เลยนะครับ ใช้เวลาแค่สองนาทียี่สิบวินาทีเท่านั้นนะครับผมคุณจะดูดฝุ่นไหมหรือคุณจะ ไม่ดูดฝุ่นนะครับ ก็มีช่องแยกไว้เลยนะครับไม่ดูดฝุ่นด้านซ้ายดูดฝุ่นด้านขวาและที่สำคัญสุดครับคุณลูกค้า ที่ จะได้มากกว่าบอกเลยกันว่าเป็น เครื่องแรกของประเทศไทยนะที่เคลือบแว็กในตัวนะครับ มีความเงาความวิ่งนะครับผมนี่ครับ อ่า การทำงานของ ทีมงานครับ เราจะมีการเช็ดเก็บรายละเอียดให้ หลังจากที่เข้าอุโมงค์ นะครับ เปิดเจ็ดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มนะครับ All Time Car Wash ร้านล้างรถอัตโนมัติ เครื่องอัตโนมัติที่ทันสมัยเจ้าแรกของเมืองไทยที่เคลือบแว็กในตัว ในราคาเริ่มต้นแค่ แปดสิบบาท อย่างรถตู้ วี ไอ พี ก็เข้าได้สบายๆนะครับรถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ หรือจะรถตู้ อ่า All New ตัวใหม่ก็สามารถเข้าได้สบายๆนะครับ นี่คือร้านของเรา อันนี้คือการเช็ดเก็บรายละเอียดต่างๆพวกนี้นะครับด้วยทีมงาน เราฉีดลมเป่าลมตรงซอกต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็เช็ด เก็บรายละเอียด มุมต่างๆพวกนี้ ที่เราเห็นนะครับ สอบถามปักหมุดมาได้ที่ All Time Car Wash นะครับเปิด จี พี เอส มา All Time Car Wash บางบัวทอง นะครับเครื่องล้างรถที่ทันสมัยเครื่องวัดในตัวบางท่านบอกว่าเอ๊ะเครื่องคุณก็มันเหมือนเครื่องที่อื่นแบบไหนแตกต่างยังไง จริงแล้วคือมันเคลือบแว็กในตัวนี่แหละครับค่าของแว็กและเราก็เช็ด นะครับยางดำให้ด้วยบางร้านก็ต้องจ่ายค่าเช็ดยางดมยางดำจากนี้ไม่ต้องครับที่เราเพิ่มเคลือบแว็กในตัวด้วยนี่ครับเราเช็ดยางดำในสูตรพิเศษของเราฮะ ยางดำเงาวับนะครับอยู่มาห้าวันแล้วฮะ พนักงานเราก็จะเช็ดยางดำแบบนี้ให้ครับ มีการเก็บรายละเอียดต่างๆพวกนี้นะฮะ ผมจะให้ดูความเงานะครับของการเคลือบแว็กนะครับที่เราเห็นนะครับมันวิ่งอย่างเงี้ย การเคลือบแว็กในตัวครับ ส่วนนี้ทีมงานก็จะเป่าลมนะครับรถกระบะเพื่อเป่าลม เพื่อจะตรงซอกต่างพวกนี้นะครับ น้ำจะเข้าไปเราจะเป่าลม น้ำ ก่อนที่เราจะ ครับรถตู้ฮุนไดเข้าได้สบายๆครับ ที่เราเห็นนะครับ ขอบคุณคุณลูกค้าขอบคุณนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาครับ ยอด วิวตอนนี้คือหนึ่งล้านวิวนะครับ หนึ่งล้านวิวในเพจของ All Time Car Wash ล้างล้างรถเครื่องอัตโนมัติ เครื่องแว็กในตัวเครื่องแรกของประเทศไทยที่เราเห็นเป็นอุโมงค์สิบแปดเมตร เป็นชนิดแปรงแปดแปรงเป็นโฟมชนิดพิเศษที่เราเห็นไม่มีริ้วรอยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ที่เห็นนะครับ นี่คืออุโมงค์มีความยาวสิบแปดเมตรครับแปรงที่เราเห็นนี่ครับ ทั้งหมดแปดแปรงด้วยกันนะครับ ข้างบนด้วยฮะ นี่ครับบนหลังของหลังคา แปลงนะครับที่เราเห็นแล้วก็ซุ้มลงซุ้มล้อนี่ครับ ทั้งสองข้างเขาจะทำงานของเขาโดยการควบคุมโดยอัตโนมัติและมีอุโมงค์ทางเข้าก็คืออุโมงค์น้ำเข้ามาฉีดก่อนมาถึงตอนนี้เราก็เก็บรายละเอียดแต่มีทีมงานที่จะเช็ดเก็บรายละเอียดให้นะครับ นี่คืออุโมงค์ทางเข้า All Time Car Wash เปิดเจ็ดโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่มปักหมุดมาได้ครับตรงข้ามกับเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งหรือติดกับชาบูเชนบางบัวทอง นะครับชาบูเชนสาขาบางบัวทองหรือติดกับคลินิกพัทระบางบัวทองนั่นเองขอบคุณมากครับสอบถามข้อมูลได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า เจ็ด แปด สี่ สี่ หกครับผมขอบคุณสวัสดีครับ